นี่ บรรยากาศ ทุ่งนา หากินแบบบ้านๆนี่
เออลึกเด้อ
เอาลองดูลุ้น
หนึ่งสอง
นี่ เลย
ลุ้นกระนองนี้ได้บาดอู้ไตรยังขนัดเถอะเลย โอ้กระนองนู้ยังทบเลยตัว
บอมเอาอยู่มาจ้ากันนะ เลย เดี๋ยวมาลุ้นตัวใหญ่มากี่กิโลนะ นี่มา
Được anh. Được tổ.
โอ้อันยอแท้โทมุ้ยนะเต้าไอ้เองนะ ไข่ตาไข่เบื่อเอง
เนอะ โอ้
แล้วthấy năng xí ọ này
นี่เรียกบ้านนี่
hả
ฮะ
thấy năng xí ọ này
นี่แกนอนจ้ะ
ờ
สีละ
hỏi này
นม มา นี่ลูกอันนั้นเราจะ อ๋อ
นี่
มา
นี่เอาโชว์แล้วสินะ ลับ ใครลองเลิศมันใครลองเลิศมันเลิศเลิศเลิศ ลับเรา เดี๋ยวโชว์ตัวนี้ก่อนมา มืออันนี้จะนับเลยมือ ทัดเนาะ นี่บานผ้า ใส่แม่ลวกนั่นเลยใส่ลวกไตรเองเคยบานที่ผ่านทางที่ลวกกันหน่อยเขาบานอันเดียมเรา เราแต่มือไอ้โนตี
อันนั้นจำด้วยกัดเลยอันนั้นนี่กันเลย อันน้อยให้ทะลุลวกดิ
ว่า
มันระเบิด
อันนั้นโตอาติตุยอันนี้ ระเบิดเตาแต้มถม
สงสัย หน่อยมันเวียมันจ่อที่ผมด่าตุกจีเจียนะ แต่เวียมันจ่อแต่ถมเวียมันนี่อ๋อ
เมียมลา
ตั้งจังหวะตั้งกำปุตั้ง
เวียเคย สระถมเนาะ
เวียมันโตแต่ไหนหน่อยมัน ด่าตุกจีเจีย เราจะทำไมเวียมอที่นี่เอง ก็บ้าทาเวียมาจ่อตะเปียงแต่จริง
สลาบ
นี่หน่อยตึกวิจารณ์พอเวียมก็ตึกแต่จะถอ เวียงตัวไอ้ บอกอยู่โห ติติเระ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  แต่ก็โม่ที่นี่ที
แล้ว
ตอน
เบื่อ
เวียเลิงเจงก็ด้วยเนี่ยทมกุยนั่นตัวไหน ลูกปุ่ ปุ่สันทำเนี่ย
โอ้
มันสนใจมันจางกุยเราก็สนใจ กันรอกันรอกันรอ
ตอนท้ายๆนี่นะ
น่ะ ลุดหมดเลยนี่เนี่ยก็จับอยู่จับอยู่
โอ้
เนี่ยก็ดะ น้องโอ่งก็บางกันลาโอ่ง เนี่ยก็ ตุตีที่สุด ก็น่าได้ก็